สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอพาเข้าผ่าตัดด่วนหลังกระแตเกิดอุบัติเหตุเจ็บหนักทำเอาแฟนๆใจหายใจคว่ำเมื่อนักร้องสาวกระแต อาร์สยามไปเที่ยวภูเก็ตแต่ต้องเจออุบัติเหตุไม่คาดคิดเมื่อเกิดลื่นบริเวณขอบสระและหน้าแข้งไปฟาดกับขอบสระเข้าเต็มๆจนได้รับบาดแผลถึงขั้นเสียน้ำตาโดยกระแตโพสต์คลิปและภาพลง ไอ จี พร้อมระบุว่าเสียใจที่สุดเสียใจมากๆเสียใจที่ไม่ระวังให้มากกว่านี้เสียใจที่สุดคือจะไม่ได้ทำงานอีกเป็นเดือนเพราะแผลลึกมากๆ แฮชแท็กขอโทษที่ลงภาพน่ากลัวนะคะอยากกราบขออภัยงานที่เข้ามาในช่วงนี้ทั้งละครและทุกงานเลยแล้วเป็นที่ขาอีกแตรคือเจ็บใจตัวเองมากๆเลยที่ต้องพักเต้นไปอีกยาวเหตุเกิดที่ขอบสระน้ำค่ะแตรลื่นล้มแล้วหน้าแข้งไปฟาดกับขอบสระค่ะซึ่งคมมากๆแฮชแท็กฝากเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะคะเล่นน้ำมันลื่นระวังกันเยอะๆนะคะทุกคนแตรพลาดที่ไม่ระวังและไปยืนที่บนขอบสระอีกอดเลยทริปทะเลของหนูตอนนี้คุณหมอกำลังเอ็กซเรย์กระดูกเพิ่มเติมและเตรียมเข้าห้องผ่าตัดเย็บแผลทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลนะคะถึงมือหมอแล้วแต่เสียใจมากๆอ่ะอุตส่าห์ตั้งใจไปถ่ายเต้นวิลิศมาหราเซตบิกินี่เลยแง่เพิ่งบินมาถึงลงเครื่องเข้าห้องพักเดินลงมาที่หาดยังไม่ทันลงสระเลยเอ้าล้มเลยจ้าจบกันอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอให้สาวกระแตหายเร็วๆนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ